ถ้าเราไม่มีกลยุทธ์เราก็จะไม่มีเป้าหมายเราก็จะไม่มียุทธศาสตร์ พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ยคนที่ได้แชมป์เนี่ยประมาณไม่ถึงแปดสิบคะแนนครับแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลได้เก้าสิบเจ็ดคะแนนเนี่ยนะฮะยังเป็นแค่รองแชมป์ครับการทำธุรกิจก็เหมือนการชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วท่านอาจจะทำเรื่อยๆมาเรียงๆก็ได้แต่วันนี้โจทย์ธุรกิจยากขึ้นยากขึ้นถ้าโจทย์ธุรกิจยากขึ้นเราไม่ปรับตัวเรายังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะฮะโอกาสที่เราจะล้มหายตายจากไปเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำคือพัฒนาตัวเองไปมากขึ้นยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันเรียนกับผมเป็นคำตอบครับ